สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาชมวิถีชาวสวนกล้วยไม้นะคะ ยามเช้าขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องรดน้ำนะคะ ช่วงนี้ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ จาก ฤดูฝนเข้าย่างสู่ฤดูหนาวนะคะ อากาศก็จะแห้งแล้งเย็นนะคะ เราก็ต้องมีการรดน้ำนะ อันนี้เป็นกล้วยไม้เล็กที่ปลูกได้ 7 เดือนนะคะ ก็เริ่มออกดอกแล้ว แต่ว่า เรายัง ไม่เก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาแทงหน่อ อย่าง ช่อนี้นะคะ แทงหน่อก็เอาไว้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเขายังไม่แทงหน่อเนี่ย อย่างช่อนี้นะ ยังไม่แทงหน่อนะ ก็ต้อง เด็ดเขาทิ้งนะคะ ถ้าไม่เด็ดหน่อตรงนี้อ่ะ ตรงโคนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแตกนะคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ยังไม่แตกหน่อ ก็ต้องเด็ดก่อนนะ อย่างช่อนี้นี่เป็นหน่อสองแล้วก็สามารถ เอาไว้ได้แล้วนะคะ นี่หน่อสองก็เริ่มมีแล้วนะ นี่หน่อแรกนะ ช่อแรกเด็ดไปแล้ว ยังไม่แตกหน่อ ช่อนี้ ออกมาอีกแล้ว แต่ว่ายังไม่แตกหน่อนะ ก็ต้องเด็ดทิ้งนะ นี่ อย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันดูสิ ไม่ยอมแตกหน่อ แตกแต่ช่ออย่างเดียว ก็ต้องเด็ดทิ้งนะคะ ไม่งั้นหน่อเขาก็จะไม่แตกนะ ต้องให้เขาแตกหน่ออย่างนี้ออกมาก่อนเนาะ แตกหน่อก็จะได้ช่อที่สมบูรณ์เนาะ เราก็สามารถตัดขายได้นี่ อย่างนี้เขาก็เริ่มสุดแล้วนะคะ เริ่มตัน เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาเป็นช่อให้เราได้ตัดแล้วนะคะ อย่างช่อนี้นะคะ ก็เป็นของหน่อสองนะ ก็ถ้าเขาบานเราก็สามารถตัดได้แล้วนะคะ วันนี้เรารดน้ำนะคะ รดน้ำยามเช้ากับบรรยากาศยามเช้านะคะ ช่วงนี้นะคะ โควิดก็เริ่มมาอีกแล้วเนาะ ประเทศจีนเขาก็ ตอนนั้นเขาก็ ปิดประเทศนะ แต่ตอนนี้จีนผ่อนปรนนะ ตอนจีนปิดประเทศเนี่ย กล้วยไม้เต็มสวนเลย ไม้นอกก็ถูก ออเดอร์ก็ไม่มีเนาะ ไม้นอกก็ไม่สามารถส่งได้นะ ก็ตัดไม้ใช้ในตลาดภายในประเทศก็ แบบว่า ใช้น้อยอะ ราคาก็ถูกมากนะ ช่วงนี้จีนเริ่มผ่อนปรนนิดหน่อย บ้างแล้วนะคะ ก็ กล้วยไม้ก็พอใช้ได้เนาะ ก็ราคาก็ดีขึ้นมาน่ะ ทุกอย่างแหละจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ มะพร้าวน้ำหอมช่วงก่อนเนี่ย ก็ลงมานะ ที่บ้านก็มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะ แต่ว่าในสวนยังตัดไม่ได้นะคะ ตัดแต่คันล้อมอะ ก็ถูกอะ พอจีนเริ่มผ่อนปรนนะ เราก็ดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกล้วยไม้ที่ตัดดอกนะคะ ตรงนี้รดน้ำอยู่นะ เป็นไม้เล็กนะ วันนี้เรารดน้ำรดหมดสวนแหละ รดน้ำนะก็ต้องใส่เสื้อกันฝนนะ ไม่งั้นก็เปียกนะ อากาศก็เย็นต้องใส่เสื้อกันฝนไว้ด้วย นี่นะคะ บางทีก็ใช้ร่มนะ แต่ว่าคิดว่าเสื้อกันฝนน่าจะดีกว่าร่มแหละ เพราะว่าร่มอ่ะมันก็เปียกได้เนาะ อันนี้เราเปิดทีละ2วาล์วเนาะตรงนี้ เพราะว่าเป็นไม้เล็ก แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่เราต้องเปิดทีละวาล์วนะ เพราะว่าน้ำเขาจะได้แรง ไม้เล็กเนี่ยต้นมันยังเล็กอยู่นะ ก็2วาล์วก็สามารถเปียกได้ แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่เนี่ยเปิด2วาล์ว มันไม่แรงอ่ะ อันนี้ปิดไปวาล์วแล้วนะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีอีกวาล์วหนึ่ง ไม่แรง ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยเปียกนะ แต่ถ้าเป็นไม้เล็กอะเราสามารถเปิด2วาล์วได้ เพราะว่าต้นเขายังเล็ก ใบก็ยังไม่เยอะ ไม้ใหญ่เนี่ยใบเขาแน่นเยอะมาก ถ้ารดน้ำไม่ค่อยแรง ก็ต้องใช้เวลานานๆเนาะ แต่คิดว่าไม่ค่อยเปียกอะสู้เปิดทีละวาล์วไม่ได้ อันนี้คนงานก็ ไปปิดวาล์วตรงปลายแล้วก็จะมาปิดวาล์วนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะฟูเลย ก็จะมีก๊อกสำหรับปิดนะ นี่ พอปิดปุ๊บ ตรงนี้ก็จะฟูขึ้นมาเลยนะ ก็จะลื่นๆนิดนึง อันนี้เป็นไม้ที่ตัดดอกนะคะ ก็ <laughs> ตอนนี้มีโรครบกวนเนาะ ช่อก็จะกุดๆนะอย่างเงี้ยเขาเรียก ไอ้กุด ต้องฉีดยาพ่นยานะคะ แต่ว่าตอนนี้กล้วยไม้ก็ใกล้จะรื้อแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลมากเท่าไหร่เนาะ อีก เดี๋ยวพอตัดตรุษจีนแล้วอ่ะ ตรุษจีนเราก็วันที่ 22 เนาะ ประมาณวันที่ 15 ก็เริ่มตัดแล้วอ่ะ แล้วก็ช่วงนั้นก็เกิดมีฝนขึ้นมาเนาะ ฉีดยาก็โดนฝน โรคแมลงก็เลยรบกวนด้วย ก็ ไม้ก็ พอมีตัดนะคะ แต่ว่าราคาช่วงก่อนนั้นน่ะ ประเทศจีนปิดประเทศราคาก็ถูกมาก ไม้ก็เต็มสวนเลย ตอนนี้ เริ่มผ่อนปลน ไม้ก็ราคาดีขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้อากาศย่างเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ แดดก็ไม่ค่อยมีนะ ตอนเนี้ยจะหนาวหรือจะฝนก็ไม่รู้แหละ แต่ไม่ค่อยมีแดดอะ พอไม่มีแดดนะ กล้วยไม้เขาก็จะบานช้านะ ทำให้กล้วยไม้เราเนี่ย มีไม้ตัดน้อยเนาะ บานช้ามาก แดดก็ไม่ค่อยมีวันวันหนึ่งไม่ค่อยมีแดดหรอก มีแดดช่วงไม่กี่ชั่วโมงอะ่ะ ก็เลยทำให้กล้วยไม้บานช้าน่ะ แต่เขาก็มีช่อเยอะนะ แต่จะทันตรุษจีนหรือเปล่าเนาะ แต่เราตรุษจีนเนี่ยเราจะรื้อปลูกใหม่อีกแล้ว คราวที่แล้วเรารื้อไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ แต่คราวนี้รื้ออีกครึ่งหนึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงลงทุนทั้งหมดเลย ที่ปลูกใหม่ก็ยังไม่ได้ดอกนะ เพิ่งจะเริ่มมีเอง อันที่ยังไม่แทงหน่อเราก็ต้องเด็ดทิ้งนะ แล้วก็รอให้เขาแตกหน่อใหม่ กล้วยไม้ใหญ่เนี่ยเราจะไม่ใส่ปุ๋ยแล้วนะ วันนี้ก็ เดือนธันวาไปแล้วเนาะ เราก็จะกล้วยไม้ใหญ่เนี่ยเราจะไม่ใส่ปุ๋ยแล้ว เพราะว่า อีกเดือนเดียวอะใส่บำรุงเขาก็อีกเดือนฝ่าๆเนาะ ใส่บำรุงเขาก็ไม่ทันแล้วแหละ ก็เลยไม่ใส่ปุ๋ยไม้ใหญ่ เพราะเราจะรื้อปลูกใหม่เนาะ ส่วนไม้เล็กเราก็ยังบำรุงอยู่นะ ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยละลายช้าไป ก็ช่วยกับปุ๋ย เกล็ดละลายน้ำเนาะ ปุ๋ยเกล็ดก็ใส่ประมาณ 5-6 วันใส่ทีนึงก็มีปุ๋ยเกล็ดละลายช้ากินอยู่ด้วยเนาะ ก็กินสองอย่างเลย จะได้บำรุงให้เขาโตไวๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้นะ เนี่ย เป็นฝักเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าดอกบานน้อยมาก ก็ตอนนี้ออเดอร์ก็น่าจะดีอยู่ละ เพราะว่า บานดอกไม้ก็บานช้าแล้วก็จีนก็ผ่อนปลนเนาะ ก็ช่วยได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมีการ ซ่อมนะคะ ซ่อมโต๊ะอะ สำหรับไว้วางต้นเนาะ เวลาเราผ่าแต่วันนี้เราก็ต้องผ่าด้วยนะ ผ่าต้น เอามาขยายพันธุ์สำหรับเป็นแม่พันธุ์ของเรา พันธุ์เราก็ไม่ต้องซื้อเนาะ ถ้าซื้อเขาก็จะแพงอีกแหละ อันนี้พันธุ์ดอกเราก็สวยเนาะ ช่อก็เยอะ นี่นะ ดอกก็แดงนะ ช่อก็ยาวพอสมควร ตอนนี้เราเลิกให้ปุ๋ยแล้วอะ นี่ก็ดกนะ เนี่ยดูสิ ดูจานดูที่ว่าดก เราก็ดูจากก้านนะ ก้านเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต้นนี้มี9ช่อเลยนะคะ ก็ดกใช้ได้ สามารถทำพันธุ์ได้ แล้วก็ดอกก็สีสด ให้ช่อดกยาวนะ ก็ เราจะเอามาขยายพันธุ์ดอก ไว้ปลูกเราโดยที่เราใช้พันธุ์ของเราเองนะ ถ้าไปซื้อเขาเนี่ย ก็จะแพงนะ เขาจะขายเป็นโต๊ะ วาละกี่บาทก็ว่ากันไปเนาะ ต้นแก่เราเนี่ยเหลือจากขยายพันธุ์แล้วเราก็สามารถขายชั่งโลได้เนาะ ประเทศจีนรับซื้อแต่ ตอนนี้ประเทศจีนก็ผ่อนปลนแล้ว ก็ราคาก็น่าจะดีขึ้นแหละ ถ้า จีนไม่ผ่อนปลนเนาะ กล้วยไม้ก็ราคาถูก ต้นก็ถูกด้วยนะ นี่นะ ตรงนี้นะก็เป็นโต๊ะที่เราจะเอาไว้วางต้นพันธุ์ของเรานะ นี่คนงานกำลังซ่อมเตรียมวางต้นพันธุ์อยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราซ่อมไว้แล้วเนาะ นี่ ยาวไปถึงนู่นเลย เพราะเราจะรื้อตรงนี้ยาวไป อันนี้เป็นราวกล้วยไม้เก่าเนาะ ตรงนู้นก็เป็นทางปลายก็คือที่เราปลูกไว้นะ ส่วนตรงนี้ก็ยังอยู่นะ อันนี้รื้อไปคราวที่แล้วยังไม่ปลูก เพราะว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยเวลารดน้ำใส่ปุ๋ยมันลำบาก ต้องปลูกพร้อมๆกันนะ เพราะโต๊ะมันอยู่ตรงข้ามกัน ก็เลยรอให้ปลูกพร้อมกัน ก็มีอยู่ห้าโต๊ะเนาะ รื้อไปก่อน นี่ อันนี้เตรียมพร้อมสำหรับการที่เราจะผ่าต้นเอาต้นมาเรียงนะ นี่เราก็ปลูกเตยหอมไว้ด้วยเมื่อก่อน กำเตยอะ่ะ ก็เราไม่ต้องซื้อเตย แต่ตอนนี้ไม่ได้กำแล้ว ไม่มีเวลา พอดีแม่ป่วย เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะ เราก็ต้องเฝ้าดูแลแม่ด้วยเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แหละ แต่ก็ถ้าออเดอร์มาเราก็ต้องออกมาตัดนะ แล้วก็ดูแลกุหลาบไปด้วย พี่สาวชอบปลูกกุหลาบนะ เขาเป็นคนชอบปลูกน่ะ ก็ปลูกกุหลาบแล้วก็ดูแลด้วย เวลาเราใส่ปุ๋ยเนาะ เราก็เอาปุ๋ยที่ใส่กล้วยไม้นี่แหละไปใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำเนาะ ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำเนี่ยเขาก็จะดูดซึมทางใบได้นะคะ เพราะว่ากล้วยไม้เราใช้ฉีดพ่นก็เป็นปุ๋ยที่ดูดซึมทางใบเนาะ ดูดซึมได้เร็วอะ่ะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำเนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีราคาแพงนะ ตอนนี้ยิ่งแพงใหญ่เลย เพราะว่ายุโรปมีสงครามเนาะ ปุ๋ยพวกนี้ก็มาจากยุโรปแหละ เอาละค่ะ วันนี้พามาดูสวนนะคะ ยามเช้าแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ